ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง วันนี้เรื่องหลงกลรักวายร้ายเจ้าเสน่ห์ สำหรับเนื้อหาที่ลงในช่อง YouTube นั้นมีการตัดบางส่วนที่ขัดต่อกฎชุมชนนะคะ แต่สามารถรับฟังได้เวอร์ชันเต็มใน Audiobook ที่จำหน่ายผ่าน MEB Market ตอนนี้มีฉบับเต็มแล้วนะคะฉัตรลงลิงก์เอาไว้ ในรายละเอียดด้านล่างสามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่น 7 วันราคาพิเศษอย่าพลาดกันนะคะ หลังจากเราปรับความเข้าใจกันแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเปิดเผย ฉันนี่ทึ่งมาก ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาจัดการงานได้อย่างไรเพราะงานของคุณกฤษเยอะมากมีอะไรทำตั้งหลายอย่าง แต่ตอนนั้นฉันคิดว่าเขาเป็นแค่ทนายความและวันๆก็หมกตัวอยู่กับฉันตลอด เลยนึกว่าไม่ต้องรับผิดชอบงานอะไรมากนัก ฉันเลยไปไปมาๆระหว่างคอนโดมิเนียมกับร้านพอเขาบอกว่าไม่อยากห่างแม้สักนาทีเดียว นอกจากเป็นคนหื่นแล้วเขายังเป็นคนที่ปากหวานมาก ขี้อ้อนเหมือนคนขาดความรักมานาน ทั้งที่เมื่อก่อนน่ะตัวเองเพลย์บอยจะตาย ช่วงนี้ฉันไปออกงานกับเขาบ่อยครั้งแต่ก็ไม่วายมีสาวๆคอยชะไม้ชายตาไม่เว้น ฉันก็หึงเป็นอะไรเป็นนะ ก็แฟนทั้งหล่อทั้งดีใครจะไม่ห่วงล่ะจริงไหม หวานเสน่ห์อยู่นั่นแหละสาวๆหลงทั้งงานแล้ว ฉันบ่นอุบอิบไม่เห็นเขาเอาแต่ยิ้มระรื่นไปทั่ว หึงเหรอ ชอบจัง เขาหันมายิ้มกว้างกว่าเดิม โรคจิต ฉันมองเขาตาขวาง เขาชอบที่ฉันหึงแต่ฉันจะประสาทแตกละสิ พวกแม่สาวๆนี่กันนะ เห็นฉันควงมากับเขาแท้ๆยังทำเล่นหูเล่นตา อ๋อ วันนี้ฉันมาออกงานกับคุณกฤษเป็นงานเลี้ยงขอบคุณผู้ร่วมหุ้นโครงการใหม่ของสินสมุทรกรุ๊ป เรียกว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดที่เขาเคยพามาเลย มีแต่พวกไฮโซคนดังคนใหญ่คนโตแทบทั้งงาน ตอนแรกฉันอิดออดไม่อยากมาเพราะกลัวจะทำให้เขาขายหน้าแต่สุดท้ายคุณกฤษก็บังคับฉันมาอยู่ดี ไงจ๊ะพ่อตัวดี ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้มีคู่ควงออกงานแล้ว ไม่คิดจะบอกแม่เลยหรือไงหื เสียงบ่นปนตำหนิของใครบางคนดังมาจากทางด้านหลังทำให้เราทั้งคู่รีบหันกลับมามอง เป็นสตรีสูงวัยที่ดูสง่างาม ข้างกันก็เป็นหนุ่มสูงวัยเช่นกัน หน้าตาเหมือนคุณกิตเดะ เลยคิดว่าทั้งคู่น่าจะเป็นคุณโยธินและคุณการดา
คุณพ่อคุณแม่ผมน่ะ
คุณกฤษแนะนำให้ฉันรู้จักกับท่านทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
ฉันยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ในใจก็แอบประหม่าไม่มั่นใจเลย โดยเฉพาะในเวลาแบบนี้ ฉันกังวลกลัวว่าท่านทั้งสองจะคิดว่าฉันไม่เหมาะสม
สวัสดีจ้า
ท่านทั้งสองรับไหว้
นี่หรือหนูแพรวที่ได้รับมรดกน่ะ
คุณการดาหันมาถามคุณกฤษ
ครับ
เขาตอบรับพร้อมกับโอบเอวฉันเข้ามากระชับตัว ฉันรีบถลึงตาใส่พร้อมตีมือเขาเบาๆ ที่ทำอะไรประเจิดประเจ้อต่อหน้าผู้ใหญ่ ถ้าท่านทั้งสองมองฉันเป็นผู้หญิงไม่ดี จะทำยังไงเนี่ย คนยิ่งกังวลกังวลอยู่
หน้าตาสะสวย กิริยาก็น่ารัก ว่าไหมคุณ
เธอว่าก่อนจะหันไปถามสามี ค่อยโล่งใจหน่อยที่ท่านไม่ได้รังเกียจ สายตาอ่อนโยนและรอยยิ้มจริงใจของท่านทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและคลายความกังวลลง นึกไม่ถึงว่าคนรวยระดับนี้ไม่มีความถือตัวเลยสักนิด
ฝากหนูแพรวดูแลตะกิดด้วยนะ ถ้าลูกชายแม่ดื้อ หนูจัดการได้เต็มที่ ค่ะท่าน ไม่ใช่ท่าน เรียกแม่สิจ๊ะ คุณนี่ขี้เห่อจริงๆ
คุณพ่อคุณแม่ของเขาหยอกล้อกันไปมา ดูน่ารักเหมือนวัยรุ่น ดีจังได้เห็นภาพแบบนี้ เพราะพ่อฉันเสียตั้งแต่เด็ก เลยไม่มีภาพความทรงจำของพวกท่านอยู่ในหัว ในอนาคตข้างหน้า ฉันก็อยากมีโมเมนต์อะไรแบบนี้กับคุณกฤษบ้างจัง
นี่ผมกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วเหรอเนี่ย
คนข้างตัวบ่นน้อยใจ
ไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าแม่รู้ว่าเราทำหนูแพรวเสียใจนะ แม่จะจัดการขั้นเด็ดขาด ไม่มีวันหรอกครับ
เขาตอบคุณแม่ แต่หันมามองทางฉัน ดวงตาคมกริบ มองลึกเข้ามาจนฉันรู้สึกร้อนเห่อไปทั้งตัว คำพูดของเขาเหมือนเป็นเครื่องยืนยันความรักระหว่างเรา ตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เขาก็บอกฉันทุกอย่าง แม้แต่เรื่องงาน จนฉันต้องปรามว่าไม่ต้องบอกซะทุกเรื่องก็ได้นะ ขอแค่ซื่อสัตย์ต่อกันก็พอ
เห็นทีแม่ต้องรีบไปหาฤกษ์แต่งให้เราซะแล้วมั้ง
แม่คุณกฤษพูดเองเออเอง แล้วก็ยิ้มกว้างอย่างคนมีความสุข ซึ่งตัวเขาเองยังไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยสักครั้ง
ให้เด็กๆเขาตกลงกันก่อนดีไหมคุณ
คงเพราะคุณโยธินสังเกตสีหน้าฉันและคุณกฤษอยู่ เห็นอาการตกใจที่แสดงออกมา เลยรีบพูดปรามก่อนที่คุณการดาจะวาดฝันไปใหญ่ คนโดนปรามหันมานิ่วหน้าอย่างไม่พอใจ
ผมว่าเราน่าจะกลับได้แล้วนะ เดี๋ยวตกเครื่อง
ท่านย้ำเตือนนัดบางอย่างจนคนฟังพยักหน้าเห็นด้วย
แล้วเจอกันใหม่นะหนูแพรว
ท่านบอกพร้อมกับเข้ามากอดฉันอย่างรักใคร่ ก่อนจะหันไปหาคุณกฤษ
แม่ไปแล้วนะลูก เดี๋ยวจะตกเครื่องเอา
ท่านบอกพร้อมกับจูบที่แก้มเขาทีหนึ่ง เมื่อพระออก ฉันก็เห็นแก้มของคุณกฤษเป็นลิปสติกสีชมพู หลังจากล่ำลากันเรียบร้อย พวกท่านก็พากันเดินออกไปจากงาน
ทีนี้รู้ยังว่ารอยลิปเป็นของใคร
เขาหันมาบอกพร้อมทำสายตาเจ้าเล่ห์
รู้แล้วน่า
ฉันบ่นอุบอิบเพราะเขินที่เคยเข้าใจผิด คิดว่าเป็นลิปสติกของสาวๆ ก็แหม ใครจะไปคิดล่ะจริงไหม หล่อๆฮอตๆแบบเขาน่ะ จะมีแม่น่ารักขนาดนี้
คุณเคยมาที่นี่ไหม ไม่ค่ะ
จะเคยมาได้ยังไง โรงแรมหรูขนาดนี้ สภาพแบบฉัน แค่เดินผ่าน ยามก็มองตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ต้องคิดเลยที่จะมีโอกาสได้ย่างก้าวเข้ามาเดินเฉิดฉายอยู่ภายใน
บนชั้น32มีสวนลอยฟ้า สวยมากเลยนะ อยากไปดูไหม ค่ะ
ฉันรีบตอบโดยทันที เพราะอยู่ในนี้นานๆ ชักจะอึดอัด คุณกฤษพาฉันขึ้นไปยังชั้นบนของดาดฟ้า พื้นที่ภายในเป็นเหมือนห้องโถงโล่งกว้าง ซึ่งด้านนอกจัดเป็นสวนขนาดใหญ่ ฉันเดินออกมารับลมที่ระเบียง ฮ่า สดชื่นจัง คุณกฤษเดินมาหยุดอยู่ข้างๆ ท่าทางเขาดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คนโดนถามมองฉันไปมาสลับกับวิวเบื้องล่าง
ผมอยากคุยกับคุณเรื่องร้าน
เขาเริ่มเปิดประเด็นด้วยเสียงเคร่งเครียด
ร้านฉัน ทำไมเหรอคะ ผมอยากให้คุณปิดร้านซะ
เดี๋ยวนะ อยู่ดีๆมาบอกให้ฉันปิดร้านงั้นเหรอ ปิดแล้วฉันจะไปทำอะไร อีกอย่างตอนนี้ที่ร้านก็คนเยอะมากด้วย จะให้ทิ้งไปได้ยังไง
ฉันไม่ปิด อย่าเพิ่งรีบตอบได้ไหม ฟังให้จบก่อน ผมไม่ได้ให้ปิดไปซะทีเดียว แค่อยากให้ปิดตรงนี้ เพื่อไปเปิดที่อื่น ยังไงคะ
ฉันก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามจะสื่ออยู่ดี
ผมอยากให้คุณมาเปิดร้านบนเรือสำราญ ร้านคุณจะมีสาขาอยู่ทุกลำ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
เอาแต่ใจเกินไปแล้ว ไม่ขอซื้อกิจการฉันไปเลยล่ะ แหม
เกินไปตรงไหน ผมไม่อยากเห็นคุณเหนื่อย เชื่อผมเถอะ เอาแบบนี้แหละ
ก็ถ้าสรุปสุดท้ายแล้วบังคับกันอย่างนี้ จะมาถามความสมัครใจฉันเพื่ออะไรล่ะอีตาบ้า ฉันนิ้วหน้าใส่เขาอย่างไม่พอใจ เรื่องนี้มันเกินกว่าที่จะยอมได้
ไม่เอาหรอก ฉันไม่อยากใช้เส้น อีกอย่างคนอื่นจะมองไม่ดีนะ
ฉันไม่อยากให้เขาเสียหาย เพราะถ้าทำอย่างนั้นคงโดนลูกน้องนินทาเอาแน่
มองไม่ดียังไง คุณเป็นเมียผมนะ
คนตัวสูงก้มลงมากระซิบที่ข้างหู
บ้า พูดบ้า
อยู่ดีๆก็เปลี่ยนสถานะให้หน้าตาเฉย เขินน่ะ รู้ไหมเนี่ย
ไม่ได้บ้า เรื่องจริงทั้งนั้นที่พูด เชื่อผมนะ ย้ายร้านมาเปิดบนเรือ คุณก็แค่คอยบริหารจัดการอย่างเดียว ทำไมฉันต้องทำตามด้วย เพราะต่อไปคุณต้องดูแลผม
เขาบอกพร้อมกับยกมือฉันขึ้นมากุมไว้
ดูแลลูกที่น่ารักของเรา
คุณกฤษมองด้วยสายตาจริงจัง คำพูดของเขาทำให้ฉันอึ้งมาก พูดเหมือนจะขอแต่งงานอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลยนะ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง โอ๊ย คุณกฤษทำฉันตื่นเต้นไปหมดแล้ว
แต่งงานกันนะ
บอกทีว่าฉันไม่ได้หูฝาดไปเอง เขากำลังทำให้ฉันใจโป่งพอง แต่ไหนละแหวน ปกติคนขอแต่งงาน เขาต้องมีแหวนด้วยไม่ใช่หรอ ฉันนิ่ง แล้วรออะไรบางอย่าง คุณกิตก็เอาแต่จ้อง เหมือนรอคำตอบ
คุณไม่มีแหวนเหรอ ไม่มี
ฮะ คำตอบของเขาทำเอาฉันอึ้งอีกรอบ นี่ตกลงเขาจริงจัง หรือแค่แกล้งพูดกันแน่
ขอแต่งงานทั้งที ไม่มีแหวนเนี่ยนะ ก็เห็นว่าบรรยากาศมันได้
เขาพูดพร้อมไหวไหล่เล็กน้อย ให้ตายเถอะ ผู้ชายคนนี้
แล้วจะแต่งไหม คิดดูก่อน
ฉันเบะปากใส่อย่างหมั่นไส้ จะขอแต่งทั้งที ความโรแมนติกน่ะ มีบ้างไหม
ไม่ต้องคิดแล้ว แต่งเถอะ ผู้ชายดีๆแบบผมมีคนเดียวนะ
ใช่ ฉันรู้ว่าคนแบบเขามีคนเดียวในโลก เขาทั้งหื่น ทั้งกวนประสาท แต่ก็ดูแลฉันอย่างดี แม้จะชอบบังคับ แต่นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นห่วง
ตกลงโอเคนะ
เมื่อเห็นฉันเงียบไม่ตอบสักที เขาเลยสรุปเลย
ฉันเคยปฏิเสธได้ด้วยเหรอ
ดูสิ ขนาดแต่งงานยังบังคับเลย เขาดึงมือที่กุมอยู่ไปไว้ที่อกด้านซ้าย ตรงตำแหน่งที่หัวใจเต้น
คุณทำให้ผมมีความสุข อยากจะอยู่ด้วยทุกวัน ดูแลคุณไปทุกวัน ที่สำคัญ ผมรักคุณ ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ
ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบที่คิดไหม เขาจะรักและดีกับฉันไปตลอดหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เราไม่อาจรู้ได้ ฉันรู้แค่ว่าถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี อนาคตเราก็จะดีตามไปด้วย ก็แค่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ